สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมารีวิวน้องห่านกันเลย ชิต้ามารีวิวน้องห่านเลยเร็ว อ่าโอเค ก่อนมารีวิวน้องห่านเรามาดูไดโนเสาร์ก่อนดีกว่ามา dinosaur ไดโนเสาร์ โอ้ เหมือนไดโนเสาร์จะหมดแรงเลย Dog หมา อ่า เรามาแกะกล่องเลย มีสองสีนะ มีสีฟ้าและสีชมพูตามกล่องเลย พร้อมหรือยัง แทนแทน นี่ น้องห่านของเรา น้องห่านของเราออกไข่ได้ด้วยนะ มาดูกันเลย นู่นนู่นออกไข่แล้ว ออกไข่แล้ว อ้าว ไม่มีไข่ออกมา ไปแล้ว ไม่ไข่ไม่ออกนะ รอดูสิ นี่ออกมาแล้ว bye bye น้องห่าน Horse ม้า Unicorn อ่า bye bye unicorn Cow วัว Elephant ช้าง และตัวสุดท้าย buffalo ควาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ bye bye.